สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชาว คนที่รักบอนไซนะครับ แล้วก็ แฟนคลับ Bonsai Rider นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำไม้นอกกระแสนะครับ หรือว่าแคนานั่นเองนะครับ ในกลุ่มบอนไซนะครับ หลายท่านก็ มีถามเข้ามาแคนาทำบอนไซได้ไหมนะครับ นี่ผมก็ปลูกมาประมาณหกเดือนนะครับ ไปขุดมานะครับ มันมีทั้งหมดสามต้นนะครับ วันนี้ก็ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะครับ ช่วง หน้าร้อนจะเข้า หน้าเอ้ยไม่ใช่ ผิดนะครับ หน้าร้อนจะเข้าหน้าฝน เติบโตได้ดีมากเลยนะครับ มี การอมลวดเข้าไปแล้วนะครับ เป็นไม้อวบน้ำนะครับ ทน แล้วก็ตอนเอามาชำก็ ขุดมาชำ ไม่ไม่มีดินนะครับ ทั้งทั้งสามต้นนะครับ อันนี้ก็ เจริญเติบโตได้ดีพอสมควรนะครับ จะเป็นบอนไซง่ายๆนะครับคลิปนี้จะยังไม่ลงกระถางจริงนะครับ ตามจริงก็จะพอแล้วแหละ เพราะว่า เราไม่ได้อะไรกับเขามากมาย ทำสวยงามไว้ชมเล่นนะครับ ไม่ได้ทำไว้ขายนะครับ วันนี้ก็จะมา ทดกิ่งเข้าลวดใหม่แล้ว ปลดลวดเก่านะครับ จะให้เขา ข้อตาสั้นลงนะครับ การเข้าลวดแคนานะครับ เคยอธิบายในคลิปก่อนๆแล้วว่า อ่าเราจะไม่บิดนะครับ ถ้าบิดเขาจะทิ้งกิ่งทันทีนะครับ ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะมา ทดข้อตาเลยนะครับ จะทำให้เขาสั้นลงนะครับ ตอนนี้เริ่มยืดแล้ว คือ ก่อนที่เราจะทดไม้ทุกชนิดนะครับ ก็คือเรา เราต้องการไม้ขนาดขนาดต้นไม้ขนาดไหนนะครับ ถ้าได้ขนาดแล้วเราถึงจะทดนะครับ ผมก็ พอใจในขนาดนี้แล้วนะครับ ก็จะทดแล้วก็รีดใบให้เขา แตกใบใหม่ แตกกิ่งใหม่ในช่วง ฝนกำลังตกดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำเลยนะครับ อันดับแรกก็จะ รีดใบออกก่อนค่อยมาแกะลวดนะครับ ก็จะรีดใบในส่วนที่ ไม่เอานะครับ เราจะได้เห็นรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ ต้นไม้จะได้สั้นลงนะครับ อันนี้คือปล่อยให้เขาฟูเต็มที่มา นานพอสมควรแล้วครับ ทำการรีดออกเรื่อยๆเลยนะครับ ต้องเสียดาย เขาก็จะแตกใหม่นะครับ แคนาโตเร็วนะครับ แป๊บเดียวแล้ว ทีแรกก็คิดว่าจะไม่ติดนะครับ ตอนเอามาชำ ใหม่ๆที่ไหนได้ เขาเขาไม่มีปฏิกิริยานะครับ ประมาณสามเดือนแรกนะครับ ไม่แตกใบไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่พอทิ้งไว้ จะทิ้งไม่ทิ้ง แต่พอทิ้งไว้สักพักแล้ว กลับมาดูอีกที โอ้ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ พอได้ฝนหน่อยก็ แตกใบซะ อ่า อันล่างนี้ไม่แน่ใจนะครับ ผมอาจจะจะตัดออกนะครับ อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ แต่ขอรีดใบก่อน อันนี้จะยังนะครับ เก็บไว้ก่อน ให้เห็นโครงสร้างนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่เห็นโครงสร้างของต้นไม้นะครับ เลือกหน้าไม้ อันนี้เราทำไว้เล่นนะครับ มือใหม่ทุกท่านนะครับ อ่า เป็นไม้ฝึกหัดเข้าลวดนะครับ ถ้าคุณเข้าลวดแคนาแล้ว แคนาไม่ทิ้งกิ่ง คุณก็สามารถเข้าลวดได้อีกหลายๆอย่างนะครับ หลายๆต้นหลายๆชนิด แคนาห้ามบิดนะครับ ไม้ประเภทที่เข้าลวดแล้วห้ามบิดนะครับ ก็ลองจับแคนามาฝึกหัดเข้าลวดคัดกิ่งดูนะครับ เพราะว่าถ้าเขาอ่ามีหลายชนิดนะครับ ต้นไม้ที่เข้าลวดแล้วทิ้งกิ่งนะครับ อย่างเช่นแคนาเราเนี่ยถ้าบิดก็คือทิ้งกิ่งทันที แต่ถ้าดัดเป็นตัว เอส จะไม่เป็นอะไรนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็ลองมาเข้าได้ครับ อ่ะ ตอนนี้เราเห็นโครงสร้างแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าเขาอมลวดแล้วเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ อ่า เราเข้าลวดก็คือบังคับกิ่งนะครับ หรือป้องกันการสะเทือนของกิ่งเวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็สร้างอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือสร้างมิติของไม้นะครับ ให้ไม้บุบๆเบี้ยวๆจะได้มีมิตินะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ความลึกนะครับ เป็นมิตินะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆอยู่นะครับ ตอนนี้ขอปลดลวดก่อนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับแคนาอ่า เดี๋ยวหมดหน้าร้อนจริงๆ แตกใบได้เต็มที่อีกรอบนึงนะครับ ผมจะเอาลงกระถางจริงนะครับ เอาไว้ชมเล่นๆนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ติดตามทาง Facebook ได้นะครับ อ่า อ่า กลุ่ม Facebook อ่า บอนไซมือใหม่ อุดรธานีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มิติ ต้นไม้ก็จะมีมิติขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีนะฮะ ทีนี้นะครับ อันนี้ก็ผมจะทำเป็นกิ่ง กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่ง อ่า กิ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อน ให้เป็นกิ่งหลังไปเลย หรือไม่แน่ผมอาจจะตัดออก อันนี้ก็หลังอยู่แล้วนะครับ อ่า ต้นไม้ต้นนี้อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ที่แรกผมจะตั้งยอด ยอดนี้ หรือยอดนี้ผมก็คิดคิดอยู่ แต่ในเมื่อเราไม่ได้ทำเข้าประกวด อ่า ไม่ได้ทำขายอะไร ผมก็จะเลือกกิ่งนี้ดู เผื่อเขาจะแทงมานี่อีก จะได้เป็นยอดที่สวยงามนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มคัดกิ่งให้ดูนะครับ อันนี้หนึ่งข้อตาสองข้อตานะครับ เราต้องการให้แผ่ออกด้านข้างนะครับ ข้อตาเขาจะเป็นเป็นตาคู่แต่จะเป็นตาสลับ หมายความว่ายังไง ตาคู่ ตาคู่ก็คือใบจะออกสองข้างเท่ากัน อ่า แต่พอมาข้อที่สอง เขาก็จะสลับเฉียง ทีนี้เราต้องการให้เขาออกด้านข้างนะครับ ออก ออกด้านข้างคือด้านลึกกับออกมาหน้านิดนึง แต่ไม่ต้องการให้เขายาวลงนะครับ เราก็จะตัดตรงนี้เลย ตัดไกลๆข้อตานะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้มาแล้ว ตัดตรงนี้เลย แล้วก็จะมาทดตรงนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยตัดแต่งอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตัดแบบไม่เสียดายเลยนะตัดแบบไม่คิดอะไร ตัดอย่างเดียวนะครับตรงนี้ อ่าช่วงลึกด้านลึกโอเคนี่แหละไม่ต้องอะไรมาก ส่วนตั้งยอดถ้าพุ่งออกมานี่จะต่ำกว่ากิ่งหลัง เพราะด้านนี้เป็นหน้าไม้ เราก็พิจารณาไปเรื่อยนะครับต่ำกว่ากิ่งหลังจะแทงออกมานี่จะเยื้องไปด้านหลังงั้นเก็บข้อตานี้ไว้จะได้แทงออกมาด้านหน้า โอเค ส่วนอันนี้ เอาทิ้งเลยไม่เอาละ ตัดใจดีกว่า ส่วนตัวนี้จะออกมาเป็นลักษณะไหน ผมทิ้งดีกว่าคือหยุดการเจริญเติบโตแย่งอาหารเสียเปล่าๆ ถ้าเราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งเลยนะครับ โอเคครับผมขอขยับกล้องนิดหนึ่งนะครับ อ่า เป็นไงครับ ลักษณะของโครงสร้างแคนาต้นนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับยื่นออกมาด้านนี้อันนี้ด้านลึกนะครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ทีนี้ ผมจะเข้าลวดใหม่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับมันจะ กระดุกกระดิกหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีความพร้อมอะไรนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าลวดใหม่นะครับ วิธีการเข้าลวดแคนาง่ายๆนะครับมือใหม่ทุกท่านนะครับ นี้ เก่งแล้วก็อย่าว่ากันนะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ จะทำให้เป็นวิทยาทานสำหรับมือใหม่ด้วยกันนะครับ ส่วนท่านที่ มีประสบการณ์สูงแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ บอนไซมือใหม่ของผมได้นะครับ นี่ครับผมจะเลือกมาด้านนี้นะครับ เราจะไม่เข้าทับตาเดิมนะครับ ผมจะไม่เข้าทับตาเดิมนะครับแคนาไม่ ไม่เหมือนมะขามนะครับส่วนมะขามจะจะ เจอลวดไม่ได้ครับจะบวมทันทีนะครับ อ่าผมจะเอากิ่งไหนเป็นกิ่งหน้าดี เอามาที่เดิมดีกว่า นะครับเราอย่าทับตาเดิมนะครับ อ้าวทับซะแล้วแล้วก็เลื่อนออกมานิดนึงนะฮะ มือใหม่ทุกท่านนะครับประมาณนี้นะครับแคนา อันนี้คือตั้งยอด ก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับ อ่า ลวดเหลือไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่สวย พยายามจะแกะลวดบ่อยนะครับคือเข้าเข้าให้ได้ อ่าในจุดที่เราต้องการนะครับต้นไม้ จะช้ำน้อยที่สุดนะครับ อ่า ผมจะพยายามไม่ให้ทับข้อตานะครับ จะเลี่ยงการทับข้อตาให้ ให้มากที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราจะบิดไหม ถ้าบิดก็คือบิดให้ตรงเลยนะฮะ อย่า อย่าพยายามบิดลวดอย่างนี้นะครับ อย่าพยายามบิดลวดเหมือนไม้ชนิดอื่นนะครับ นี่ครับ ดูไปเลยครับ เข้าลวดแคนาไม่ยากนะครับ ทีนี้เส้นที่สองนะครับ อาจจะเข้าคู่นี้ไปก่อน แต่ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเลือกที่จะไม่เข้าดีกว่านะครับ เพราะว่า ให้เขาเจริญเติบโตได้เต็มที่ อ่า ขอขยับ กล้อง นี่นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ต้นแรกนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นที่สองนะครับ ผมจะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ต้นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำนิดนึง ต้นไม้น็อกนะครับ ก่อนจะทำก่อนจะเล็ดกิ่งเข้าลวดก็ คนก็กินน้ำนะครับ ต้นไม้ก็เติมน้ำ จะไม่ให้เขาน็อกนะครับ ก็คือเพื่อนๆสังเกตดูตัวนี้นะครับ คือกิ่งบนจะใหญ่กว่ากิ่งล่างนะครับ ผมจะทำการทดเลยนะครับ ตัวนี้จะก็เก็บไว้ตั้งยอดนะฮะ เราก็จะเก็บไว้เลย เดี๋ยวต้นนี้นะครับ ดูพุ่มนะครับ จะเหลือนิดเดียวนะครับ ก็จะเริ่มการ คัดกิ่งกันเลยนะครับ ต้นไม้จะได้ข้อตาจะได้ถี่ลงนะครับ จะได้สั้นลงจะได้สวย ได้เป็นบอนไซเต็มรูปแบบนะฮะ ไม้ง่ายๆนะครับ อันนี้มานานะครับแคนา โอเค ส่วนที่เราลวดเกินแล้วก็ ติดลวดกลับมา ลวดทำยาวไว้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์หรือว่า เขาให้รายละเอียดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผม จะเอามาให้ชม ว่าเขาจะแตกเป็นยังไงนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ อย่างว่านะครับ แคนาคือกิ่งอาจจะไม่สมบูรณ์ตาม ตามสัดส่วนของบอนไซนะครับ เพราะว่า อย่างว่านะครับ ไม้นอกกระแสนิยมแต่เรานำมาทำเพื่อฝึกหัดนะครับ นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ลองหัดทำดูนะครับ ได้คุณก็ทำไม้อื่นได้นะครับ เพราะแคนาทิ้งทิ้งกิ่งง่ายนะฮะถ้าเรา เกิดไปบิดเขามากนะครับ โอเคครับ ก็จะตัดเลยนะครับ ตัดให้สวยงามนะครับ โอเคอันนี้ก็คงภายในอนาคตก็คงจะยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะ ก็จะใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าอาจจะทดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่แต่แต่เพื่อนมายาวแล้วก็คือเราก็เลย เหลือไว้ยาวๆไปซะ ก็คงไม่เป็นอะไรนะครับ ส่วนยอดนี้จะยังไม่ไม่ทำอะไรเขานะครับ เพราะว่าเราจะทำยอดนะครับ ส่วนกิ่งหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมิติความลึกนะครับ คือกิ่งนี้นะครับ ก็ มาสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ กิ่งหลังนี้ ทดนี่เลยนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะยาวนะครับ เพื่อนๆก็เห็นว่ามันยาวเกินนะฮะแต่แต่ แต่ทั้งทั้งนี้ก็คือจะยาวมาแทบทุกกิ่งแล้วนะครับ คือมิติเข้ามาอย่างนี้แล้วเราก็ เอาประมาณนี้หรือจะเลือกทดตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้เลยก็ได้นะ งั้นน่ะ เราอยากให้สั้นใช่ไหมล่ะ ในเมื่อเราจะทำให้เขาสั้นแล้วเราก็ ทดมันสั้นซะเลยครับ ทดให้เขาสั้นซะเลย ก็จบกันไปนะครับสำหรับปัญหากิ่งยืดนะครับ กิ่งยืดกิ่งยาว ก็จบไปแล้วนะครับ ปัญหานี้ก็จบจบไป โอเค อันนี้ยืดยาวใช่ไหมครับ เราก็ทดมันนี่ซะเลย โอเค ก็จบไป โอเค จบไป นะฮะ ทีนี้ยืดเหรอ เก็บไว้ก่อนหรือเปล่า เก็บไว้ ถ้างั้นก็ลงมาสักข้อตาหนึ่งนะ ก็ ทดซะเลยนะครับ จบปัญหาไปนะครับ นี่ก็ อย่างนี้จะให้แผ่ออกมาด้านนี้ก็ ทดล่างซะเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะจะจะสูงกว่ายอดนะครับ ถ้าเราเก็บไว้ก็สูงกว่ายอด ทับเปล่าๆนะครับ เราดูหน้าไม้ก่อนนะครับ ถ้าเราถ้าเราทดกิ่งใหญ่ ถ้าเราทดนี่ปุ๊บเขาจะแตกมานี่ทะแยงมานี่ อ่า ถ้าเราทดสูงปุ๊บจะแตกซ้ายขวา เอาเป็นว่าเอาลงมานี่ก่อนนะครับ เอาให้เขาแตกลงมานี่ก่อน แล้วเราก็ค่อยทำรายละเอียดกิ่งอีกทีนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ โอเค โอ้ยมีรอยนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาละครับ สำหรับต้นที่สองนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ นี่นะครับ ผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับ อ่า คลิปนี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคัดกิ่งแคนานะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามดูได้นะครับ กิ่งนี้เก็บไว้ตั้งยอดเราเก็บไว้ก่อนนะครับ ตามจริงกิ่งนี้เราทดให้สั้นลงก็ได้นะครับ เอาเป็นว่ารอให้เขาแตก เออ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไม่ได้ใช้ เดี๋ยว ผมทำเลยดีกว่า โทษทีนะครับ นี่ครับ ลองผิดลองถูกเป็นครูนะครับ ผิดไม่เป็นไรนะครับ ผิดไม่เป็นไร การเล่นบอนไซก็คือ เราต้องทำใจเรื่องต้นไม้ตายไว้อยู่แล้วนะครับ แต่นี่คงไม่ตายแน่นอน โอเค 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 เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้แต่ละอย่างนะครับ ดูครับ เข้าลวดคัดกิ่งนะครับกรรไกรตัดกระดาษธรรมดานะครับอันนี้คือ ถามว่าดีกว่านี้มีไหมนะครับมีครับมี แต่อันนี้คืออยากจะแสดงให้เห็นก็คือสำหรับมือใหม่ที่เริ่มเล่นจริงๆนะครับแค่กรรไกรตัวนี้นะครับ กับคีมอันเดียวนะครับคีมนี้วันนี้ แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับใช้แต่กรรไกรกับมือนะครับก็คือสำหรับมือใหม่เราไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องมีอุปกรณ์พร้อมแล้วค่อยเล่นนะครับ เห็นไหมครับสิ่งที่ผม พยายามจะให้ดูก็คือเนี่ยครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เราก็สามารถ ทำต้นไม้ได้แล้ววันนี้ก็เสร็จไปสองต้นนะครับ ก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ ทาแผลนะครับ ปูนแดงเคี้ยวไอ้ปูน ปูนแดงนะครับไม่ใช่ปูนขาวเคี้ยวหมาก ปูนแดง นี้ ก็ทาทาทุกแผลที่เราตัดนะครับทาได้ทุกแผลนะครับ จะจะจะช่วยให้เขา แผล อ่าคือเวลาเขาแห้งเขาจะไม่กินกินเนื้อไม้ลงมาเยอะนะครับ เทใส่รากด้วยเลย นะฮะ นี่ครับ แล้วแผลเขาจะหุ้มเร็วนะครับ มีมีพี่ๆใน คอมเมนต์ถามอยู่ว่า ไอ้ทาทำไมนะครับก็นี่แหละครับ กิ่งที่เราตัดออกมานะครับเราก็ทาแผล ต้นไม้จะได้ อ่าหุ้มเร็วนะครับ ไม่แห้งไม่เป็นเชื้อรานะครับ ทาที่ปลายนะครับนิดเดียวนะครับแตะแตะแตะ แห้งแล้วก็ทาใหม่ได้นะครับเช่นไม้หัวเฉียงอย่างนี้พอเราเฉียงปุ๊บเราทานะครับตามแผลอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ อ่าคลิปนี้ก็จะ พอแค่นี้นะครับสำหรับแคนาทำบอนไซได้ง่ายๆนะครับ สวยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าผมจะมานำเสนออีกต่อๆไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาลงกระถางจัดราก สวยๆให้ดูนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ